สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุวัติ01ค่ะ มาถึงพิษณุโลกแล้วนะคะ ก็มาแวะมาหาแม่นกน้อยนะคะ
ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะคะเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรานะคะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าตามไปดูกันค่ะ มาแล้วนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ
หลบแล้ว
ทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้ ค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ
โอ้
ค่ะ
มันหนักจัง
มาเดี๋ยวเอาของมาฝากเพื่อนด้วยนะคะสปันก็
นี่อะไร
เอาน้ำผึ้งนะคะ เดือน5มาฝากด้วยนะคะ ค่ะ
ของโรงเรียน ให้โรงเรียน
เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งหน่อยข้างๆเอาให้หน่อย เอาน้ำผึ้งออกมาให้หน่อย
อะไร
อยู่ข้างๆอ่ะ
อะไร
น้ำผึ้ง โอเค ปะนะคะ ก็แวะมาหา แม่นกน้อยนะคะ โอ้โห
200แล้วกัน
โอ้โห คุณแม่ของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ แห่งความขยันนะคะ
กำลังเอาทำให้ดู
ค่ะ อือหือแม่นกนะคะ
เดี๋ยวนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
คุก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 เขานะคะ
อันนี้พอใส่อย่างนี้แล้วเขาจะแน่นเกินไป
อ๋อค่ะ
เราก็ต้องเอาอันนี้มา
อ๋อ
โอ
ผส้ม
อ๋อ กากมะพร้าว
ให้เขาน้ำหนักเบาแล้วก็เวลานั้นเขาจะเกาะรากเขาก็จะเกาะอันนี้ค่ะ
อือหือ ค่ะ
อะไรอะครับโอ้ย
มาก
นี่ย้ายจากต้นนี้ไปใส่ต้นนู้นใส่ถังถุงใหญ่
อ๋อ
อื
นะคะแล้วก็ไปใส่ถังอย่างนั้นนะคะ
มนะคะ
ครับ
ขออนุญาตล้างมือกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตามสบายเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ
อันนี้เฉพาะผักบุ้ง
อ๋อ
เพราะผักบุ้งแก้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
อืม
ค่ะ
โอ้ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้วก็ผสมดินนั่นแล้วก็เอาฟางรองใต้โฟมนั่นแล้วก็เอาดินไปใส่แล้วก็เอาผักบุ้งแก้วโรย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าโรยกับพื้นน่ะหอยทากเขากินหมด
โอ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
้
ค่ะ
เราก็เด็ดขายได้
โอ้โห
กำละ 10 บาท
โอ้โห ค่ะ
เออ
นั่งก่อนนั่งก่อน
แล้ว
ไหนมาดูซิบานออกไหม
แล้ว ส stop ให้หน่อย
นี่หมด
เออ
นี่บ่เฮ้ย
มอดทั้งเทิงเออ มอดตัวนี้ทั้งเทิง
เอาต้นไม้339ต้นต้นโกศลไปถวาย พระอาจารย์
ที่ไหนครับ
ที่วัดวังหินเพราะว่าต้นโกศลเนี่ยเป็นต้นบุญต้นกุศลจะให้สายบุญที่เขามาทำบุญตักบาตรวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ปลูกต้นโกศลถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระองค์ด้วย
ครับ
เอาไปส่งแล้ววันนี้339ต้น
อันนี้เพาะแยกเองเหรอครับ
แยก <laughs> ไปรับมาแล้วก็มาแยกอันนี้ก็คือจะไปให้ตามหน่วยงานที่เขาประดับหน้าแต่ว่าที่วัดก็ไปให้2
อ๋อครับ
รอบก็1,000 กว่าต้นแหละไปถวายมาวันนี้ก็ไปถวายมาแล้วเลยอันนี้ไปส่งเขาไม่ทัน
ค่ะ
เป็นกุศลถวายเป็นพระราชกุศล
ใช่ค่ะ339ต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มีคลิปให้ดู
ค่ะ
เอา
มีอะไรมาฝากกันคะ
มีอะไรมาฝาก
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเดือน 5ค่ะจากกกอกค่ะ
สาธุอุ้ยได้ทานน้ำผึ้งกกอกและขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำผึ้งเดือน 5เลยนะ
หายากนะคะ
ขึ้น 15ค่ำเดือน 5
หายากนะคะ
หายาก
หายาก
ได้
จริง
ค่ะ
คือน้ำ
ๆอันนี้หมวกของพี่
ผึ้ง
น้ำผึ้งแท้
สาวนะ
ป่าธรรมชาติ
อันนี้หมวกพี่สาว
ค่ะ
หมวกครูมนตรีเหรอ
ค่ะซื้อกับมนตร
หมวก
คีรูมนตร
เดี๋ยวดูเลย
โอี้
อวดครูมนตรีก่อนเลยเนี่ย นี
อ๋อ
่
มีทุกสี
มีทุกสีค่ะทุกสี
ชมพูขาวล้วนก็
ชมพูขาว
อือ
มี
ล้วนอันนี้เหลืองเหลืองเฉลิมพระชนมพรรษาต้องใส่เหลืองค่ะ
หือ เหลือง ค่ะ
โอ้ สวย
โอ้ม่วงก็มี
เฉลิมพระชนมพรรษา
อ๋อนี่หมวก ประจำวันเลยเหรอครับทุกวันเลยเปลี่ยนวัน
ค่ะ ใช่ค่ะเปลี่ยนวันพรุ่งนี้เราไปถวายเทียนขององค์สมเด็จพระเทพได้ถวายพรุ่งนี้เรา
ม่วงก็มีด้วย
สีม่วง
ใส่สีม่วงค่
โอ้
ค่ะ
ะ
สวย
สวย
สวยค่ะครูมนตรีไม่ผิดหวังนะคะ ถูกใจมากพอดีเลยค่ะพอดีเลย
ครับ
ใช
สวยส่วยคือเป็นคนต้องใส่หมวกทุกวันเพราะเราตากแดดแล้วก็ฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีหน่อไม้ด้วย
ค่ะ
อ้าว
นู่นไม่เอามาหน่อไม้มาฝากอีกนะคะ
มีอะไรอีกเอามาให้หมด
ไม้หน่อ
ยกไม่ไหว
ค่ะ
ไม้หน่อไม้
ยกไม่ไหว
มี
อ๋อแตกแล้วนะถุงนี่นี่เห็นไหมไอ้ปาน
เอาไปเลย
อันนี้หน่อไม้
อันนี้
หน่อไม้
หวาน
คือหน่อไม้
หวาน
หน่อไม้หวาน
เพชรน้ำผึ้งเหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวเจ้าของหน่อไม้จะได้ชิม
นี่
ใช
ได้ชิมแล้วนี่
่
อ๋อเจ้าของพันธุ์เหรอเนี่ย
เปิด
ใช่ค่ะ
เจ้าของพันธุ์อยู่นี่นะคะเนี่ย เจ้าของสวน
ป้ากิ่งพัน
เออ
หลายร้อยกิ่ง หลายร้อยพันขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ
ค่ะ
เป็นกล่องเลย
อันนี้เป็นหน่อไร่
หน่อไร่
เดี๋ยวจะแบ่งพี่ทิพย์อยู่กับพี่นั่นแหละสองคน
โอ้ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยเอาใส่ไปก่อน
ค่ะ
นั่งกันก่อน
ไปพี่นวัดเข้าไปนั่งไหม
ดื่มน้ำดื่มท่าก่อน
ไปนั่ง
ย่าคง
ย่า
คะ
ไม่ได้เยอะนะพี่
ไหนคะโอ้ยแค่นี้ก็เดี๋ยวเขาก็
ขยายพันธุ์
แตกขยายพันธุ์เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาแต่ย่าปู่ไม่มาเหรอ
มาแต่ย่า
ขอบคุณมากค่ะ
รับมุกแม่ไม่ทัน
ขอบคุณมาก
นี่เอามาถ่ายที่นี่
ขอบคุณค่ะ
สวนโอปาน
แม่นกน้อยก็สุดยอดเลยเนาะขยันเนาะ
โอ้โกศลนี่โกศลจะมีหลายสายพันธุ์นะนี่
ปลูก
พันธุ์เหลืองพันธุ์เขียวพันธุ์แดง
เปิดน้ำออก
นี่นะคะ แต่ละต้นนะคะ
เออ
ไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชกินได้ทั้งกินไม่ได้นะคะ
เพื่อนก็เอาไปแจกด้วยนี่ไปทำบุญด้วย
ครบหมดนะคะแม่นกน้อยก็ปลูกไว้นะคะขออนุญาตสำรวจบ้านนะคะ
เอานกอะไรนะพูดได้นะสาวปาน
ค่ะสำรวจพื้นที่นะคะ
คุยกับนก
คุยกับนกชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะลืมแล้ว
เจ้าขุนทองเนี่ย
เจ้าขุนทอง
ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ ค่ะ
น้ำมาเรียบร้อย
เดินทางกี่ชั่วโมงคะ
หลายชั่วโมงมา 7 โมง
หลายชั่วโมงนะคะต้อง
กี่ชั่วโมงพี่นวัด
7 ชั่วโมงนี่กี่โมงอ่ะ7
คนขับ
โมงมาถึงนี่
มาตั้งแต่
7 ชั่วโมงใช่ไหม
7 โมงเช้า
5 โมงครึ่ง
นี่5:30แล้วอะค่ะ
เรามาแวะทานข้าวที่
กี่ชั่วโมงเนี่ย
ไหน
ก็นับดู
10 ชั่วโมง9 ชั่วโมง
ผู้พ่อนิ่มนับนิ้วมือละ
10
10 ชั่วโมงก็แวะนั่นแวะนี่เด้
10 เลยเหรอ
ก็ขับรถ
โอ้โห
ก็เผื่อไม่ได้เร็ว
ช้าขับรถช้า
ใช่เราเอาปลอดภัยไว้ก่อน
พอดีฝนตกด้วยครับ ฝนตกขับรถ40เนี้ยช่วงฝนตกเร็วมากไม่ได้เพราะว่ามันลงเขาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถนนมันลื่น
ตกที่นี่ก็ตกเมื่อกลางวันเนี่ย
แล้ว
พอเข้าเขตพิษณุโลกปุ๊บข้ามคลองมานะเลยด่านซ้ายปุ๊บฝนตกเลยครับ
ใช่ แล้วเราก็แวะนู่นด้วยเนาะ
เมืองสองแควยินดีต้อนรับไงคะคนฮัลโหลสวัสดีค่ะป้านกน้อยนะคะ
ค่ะ
ก็ปิดร้านแล้วค่ะปิดร้านหรือยังไปเรื่องเสื้อดอกปีกกันที่จะใส่ช่วงเช้าอะค่ะ
ถึงพิษณุโลกแล้วนะคะก็ เดี๋ยวสักหน่อยนะคะพวกเราก็จะเข้าไปที่โรงแรมนะคะ
055
ไอ้ป้าน
ค่ะเข้าไปที่โรงแรมนะคะ
มีไอ้ป้านเดี๋ยวเขาจะขอนอนสักหน่อยเด้อ
อ่ะ เอาเลย
848
ขึ้นก่อนเด้อมันจะไม่หัก
เอาเลย
เดี๋ยวโทรไป
สารด้วยมือนะเนี่ย
ถ้าไม่ฮักหนูโทรไปบอกด้วยว่าอย่าเพิ่งปิดประตูห้ามปิดเดี๋ยวแม่น้อยจะไป
พอเหยียดสักแป๊บ
โอเคไปค่ะ
เออขอภาพนี้หน่อย ถ่ายได้หรือเปล่าลูก
ได้ถ่ายหรือยัง
ยัง ถ่ายไม่ติด
อ้าวถ่ายไม่ติดก็แสดงว่าค่อยมีอะไรพิเศษ
อืม โอเคติดแล้ว
อ้าวหลานลูกใครนี่น่ารักเชียว
อ้าวพี่ใหญ่เทพน้องชายน้องชาย
โอ้โห ค่ะสวัสดีค่ะ
มันเห็น นี่มาเจอผู้ใหญ่
สวัสดีนะคะค่ะค่ะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องชาย ลูกของน้องแม่
ได้เจอผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ใหญ่นะคะ
เห็น พี่อ้อยมันยกมือไหว้เลยนะชี้หน้าเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะ
ลุงน้อยมาแล้วนู่น
สปานก็ฝาก FC สนับสนุนนะคะ
น่ารักเชียวมาลูกมา ไม่มา
สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ
ไปนู่นไปไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปย่าป่ะ
น้อยมีชัยโยอยู่
ไปย่าป่ะ ฮะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะช่องของคุณอนุวัตินะคะก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะฝากดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเจอกัน
นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม